สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาดูนะครับเป็นข้อมูลนะครับ สูตรหลัก10บนนะครับซึ่งในงวดที่แล้วเราก็ใช้ข้อมูลนะครับหลัก10บนนะครับของ2สูตรนี้นะครับในการนำไป วิเคราะห์และก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปคิดและก็คำนวณเพื่อเลือกซื้อนะครับรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ทุกๆสูตรแล้วก็ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงนะครับแนวทางการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลข ในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับควรที่จะใช้วิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชม และก็เลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลและก็ทุกๆแนวทางนะครับจัดทำขึ้นก็เพื่อ สนับสนุนนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนำไปวิเคราะห์และก็พิจารณาเพื่อตัดสินใจนะครับในการนำไปคิดและก็คำนวณในการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับเราใช้หลัก10บนนะครับ2สูตรนี้นะครับในการเนาะ นะครับใช้2สูตรนี้นะครับแล้วก็เลือกเฟ้นนะครับกันออกมาเป็นเลขเด่น5ตัวนะครับสำหรับข้อมูลหลักหน่วยบนของงวดที่แล้วนะครับ หลัก10บนนะครับโทษทีนะหลักหน่วยบนนะครับเพื่อนๆนะครับบอกว่าสูตรที่2นะครับคำนวณผิดนะ ไม่น่าจะผิดนะครับนะสูตรที่2ตำแหน่งที่บวกนี้นั่นเองนะครับที่ผิดนะ2 3 5 6 7 3 4นะครับเนาะ คือตำแหน่งที่บวกตรงที่ถูกต้องคือ2 3 4 5 6 7 0นะครับนะ2 3 4 5 6 7 0นะครับ ของหลักหน่วยบนนะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับก็จะได้1 2 3 4 5 6 9นะครับ1 2 3 4 5 6 9นะครับ1 2 3 4 5 6 9เนาะ หลักหน่วยบนนะครับในงวดที่แล้วนะครับนะ2 2 3 4 5 6 7 0นะครับนะ2 3 4 5 6 7 0นะครับผมคำนวณในตรงนี้นะครับน่าจะผิดพลาดนะครับนะ2 3 5 6 7 8 1นะครับนะคำนวณที่ถูกต้องคือ2 3 4 5 6 7 0นะครับ2 3 4 5 6 7 0แล้วก็สูตรที่1นะครับ0 1 2 3 4 7 9นะครับ0 1 2 3 4 7 9นะครับเนาะ แจ้งเพื่อนๆทุกๆท่านกันไว้นะครับว่าน่าจะไม่ผิดนะครับนะน่าจะไม่ผิดนะ เพื่อนๆที่มีเวลานะครับก็ลองไปคำนวณย้อนหลังนะครับนะถ้ามันผิดก็เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับนะสำหรับข้อมูลหลักหน่วยบนนะครับแต่ผมว่าไม่น่าผิดนะ เพราะผมใช้ข้อมูลนะครับรันนะน่าจะไม่ผิดพลาดอะไรนะครับนะในงวดนี้เราก็ได้ข้อมูลนะครับของหลักหน่วยบนนะครับกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูข้อมูลนะครับของหลัก10บนนะครับในงวดที่แล้วเรามาดูนะครับพร้อมตำแหน่งที่บวกนะ สูตรแรกนั้นจะใช้นะครับหลักหมื่นนะครับ1ครั้ง หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ2ครั้งจากนั้นบวกด้วย2คงที่ มีตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับ4บวกกัน2ครั้งได้8นะแล้วก็7บวกกัน2ครั้งได้14นะครับผลบวกงวดที่แล้วนะครับ1บวก5ได้6 6บวก5ได้11 11บวก4ได้15นะครับ15บวก7ได้22 22บวก8ได้30 30บวก2ได้32นะครับ2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7และก็7บวก2คงที่ได้9นะครับ เรามาคำนวณสูตรแรกสูตรที่1กันนะครับ ผลรางวัลที่1งวดที่แล้วนะครับ025873นะครับ025873นะครับ2ตัวล่าง73เลขหน้าครั้งที่1 420เลขหน้าครั้งที่2 800นะครับ เลขท้ายครั้งที่1 3 5 5เลขท้ายครั้งที่2นะครับ5 4 4สูตรแรกนะครับเรามาคำนวณสูตรแรกกันเลยนะครับ ตำแหน่งที่บวกนะครับเป็นสูตรที่3นะนะครับตอนนี้ใช้งานสูตรที่3นะครับนะสูตรที่3ตำแหน่งที่บวกใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับ10ล่าง1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่1นะครับ2ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวกด้วย2คงที่นะครับ4บวกกัน2ครั้งได้8นะครับแล้วก็2บวกกัน2ครั้งได้4นะ ผลบวกสูตรแรกสูตรที่1นะครับ2บวก7ได้9 9บวก3ได้12นะครับ12บวก4ได้16 16บวก3ได้19นะครับ19บวก8ได้27 27บวก2ได้เท่ากับ29 2บวก7ได้9 9บวก3ได้12 12บวก4ได้16 16บวก3ได้19 19บวก8ได้27 27บวก2ได้เท่ากับ29นะครับจากนั้น9บวก1คงที่นะครับ9บวก1คงที่ได้เท่ากับ10ได้0นะ0บวก1คงที่ได้1นะ1บวก1คงที่ได้2นะครับ2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4นะครับแล้วก็4บวก2คงที่ได้6นะครับก็จะได้สูตรแรก901 2 3 4 6นะครับ ที่มาดูสูตรที่2นะครับเป็นสูตรที่4นะ สูตรที่ 2 ก็ใช้ตำแหน่งนะครับหลักหมื่น 1 ครั้งเช่นกันนะครับ หลักหน่วยล่างนั้น 2 ครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 2 1 ครั้ง แล้วก็เป็นหลักหน่วยนะครับเลขหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วยเลข 1 คงที่ เป็นตำแหน่งบวกของสูตรที่2นะครับ5บวกกัน2ครั้งได้เท่ากับ10นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0นะครับ0บวกกัน2ครั้งได้0 3บวกกัน2ครั้งได้6นะครับผลบวกของสูตรที่2ก็จะได้นะครับ2บวก6ได้8นะครับ8บวก8ได้16 16บวก0ได้16 16บวก0ได้16นะครับ16บวก1ได้เท่ากับ17นะครับก็จะได้ตำแหน่งเดิมนะครับนะของงวดที่แล้วนะครับ7บวก2คงที่ได้เท่ากับ9นะครับ9บวก1คงที่ได้เท่ากับ10ได้0นะครับ0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2นะครับ2บวก1คงที่ได้3 3บวกด้วย2คงที่ได้5นะครับเรามาดูหลัก10ล่างนะครับ2สูตรนี้เอ้ยโทษทีหลัก10บนนะครับ2สูตรนี้จะชนกันไหมนะครับนะชนกันน้อยตัวไหมนะครับถ้าชนมากนะครับก็จะหาสูตรนะครับประจำการเพิ่มนั่นเองนะครับนะ9012346นะครับสูตรแรก 9012346นะครับ สูตรที่2นะครับ7901235 7901235นะครับ ตัวเลขที่ชนกันนะครับ สองสูตรนะครับหลักหน่วยเราใช้อยู่2สูตรนะครับนะ หลัก10โทษทีใช้อยู่2สูตรนะครับ0นะครับชนกัน2นะครับ1ชนกัน2นะครับ2ชน2นะครับ3ชน2นะครับ4ไม่ชนนะครับ5ไม่ชน6ไม่ชนนะครับ7ไม่ชน9ชนนะครับ ก็จะได้นะครับตำแหน่งออกมานะครับนะ0 2 1 3 9นะครับที่ชน1สูตรนั้นจะมีนะครับ4 5 6 7นะครับ4 5 6 7ก็เป็นนะครับตำแหน่งเด่นนะ5ตัวนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ หลัก10บนนะครับก็ชนเด่นนะครับกัน5ตัวเช่นกันนะครับนะกับหลักหน่วยนะครับนะ ก็น่าจะนะเป็นข้อมูลชุดเด่นนะครับแล้วก็ตัวเลข ก็แทบจะไม่ชนกับหลักหน่วยบนกันเลยนะครับนะมีชนกันที่เลข2นะครับ เลข2กับเลข9นะครับมีชนกันที่เลข2กับเลข9เท่านั้นนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะ นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับของหลัก10บนนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้ไปวิเคราะห์ และก็พิจารณานะครับก็ลองจับชุดกันดูนะครับเป็นการเบื้องต้นกันก่อนนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหวังว่านะข้อมูลนะครับจะเป็นนะประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับในการนำไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับถ้า หลัก10 2สูตรนี้นะครับมาครบทั้ง2สูตรนะฮะ0 1 2 3 9นะครับจะเป็นเด่นนะ ถ้ามา1สูตรนะครับ4 5 6 7นะครับ4 5 6 7นะครับ4 5 6 7นะครับ ถ้าสูตรนะครับหลุดนะถ้าสูตรหลุดไป1สูตรนะครับนะก็จะเหลือ หลัก10นะครับเด่นอยู่2ตัวนะครับตามนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นกันนะครับหลัก หน่วยบนนะครับตอนนี้ใช้3สูตรนะครับเพราะว่ามันออกมาไม่เอกฉันท์นะครับชนกันมากเนาะดังนั้นผมก็เพิ่มสูตรนะครับมาอีก1สูตรนะครับก็ เน้นไปที่เด่นนะครับ3ชน3สูตรและก็2สูตรนะครับเป็นการเบื้องต้นกันก่อนเนาะนะครับวันนี้ก็คงจะจบข้อมูลกันไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ